โยโยโยมาเดอร์ไอวันนี้ก็อยู่ใน map Row Your Boat นี่ก็จะเป็นครั้งแรกเลย ที่ผมเล่นคนเดียว แต่ก็เมื่อกี้โน้ตบุ๊กระเบิดบูมก็เลยต้องอัดใหม่ หมายถึงแค่เริ่มต้นอ่ะ มันก็ระเบิดแล้ว เล่นได้คนเดียวอีก อยู่คนเดียวโอ้ยนาฬิกาอะไรวะนะนันเต้แปลผิดแปลถูกก็ขอโทษด้วย อืมแต่ไม่แปลหรอก <laughs> โอ้ย วางมันตามไปไหนวะ อุ้ย นี่ อะไร radio radio เป็นไรลำโพง ลำโพง ฮะ ลำโพง ฮะ เออ เออ ปิด ยาเฮยเฮ้ยของปังอุคลุนไข่มันจุดพลุอุ้ยสองพันสิบเอ็ดปืนมันเจอไงฉันบอกว่ายายของฉัน ฮะแกนป่าอ่ะฮะใครวะ ชิบหายแล้ว อ่านไม่ทัน ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมีซับให้ ซึ่งผมไม่ได้แปล <laughs> อะไรวะ บอกอะไร อ๋ออ๋อ กล่องของขวัญอยู่ไหนอีกอะแม่งเลย มี Skibidi first time staying yeah not disappointing but I guess this is what the morning แปลไม่ออกเหมือนกันครับ อ๋อ นี่ ใช่หรือเปล่าเอ้ย เปิด อุ้ย คุณตา หรือเปล่าวะ ใช่อีกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> Back to memory ครอบครัว เฮ้ย ตุ๊กตา Five Nights at Freddy เทป เทปอะไรครับ โอ้ย เอาไง ไปไหนครับ ใส่ไหน ลูกโคตรน่ากลัว อ๋อ โอ้โห โอ้โห โอ้ย อะไรเนี่ย ไหน ทำไงต่อ วาง อ่า ใส่เทป เอาไม่วางนี่ แล้ว อันนี้ เออ อ๋อ เล่นเกม เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เลเวล เสียงเกมยังแปลกโบสเรือ เรือกระจอก ยินดีต้อนรับสู่ Row Row Your Boat กด A กับ D บนคีย์บอร์ดเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ่าครับ อ่า อ่า ให้เก็บดาว เพื่อ level up เฮ้ย เกมค่อนข้างดีเลยทีเดียว บอกเลยผมแพ้อะไรกับเกมแบบนี้นี่ค่อนข้างกระจอก นี่เลเวลต่อไป นี่โคตรง่าย เปลี่ยนด่านเสียบตาย เฮ้ย ฮะ เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร เริ่มแล้ว เริ่มแล้วใช่ไหม กลัวกลัวกลัว ไม่อยากเล่นคนเดียว หัวใจวายตาย มันมันเล่นได้คนเดียวผมต้องมาอัดคนเดียว โคตรน่ากลัว ใครปิดประตู ต้องทำอะไรต่อ เล่นเกมไม่ใช่ เปิดไฟ เปิดไม่ได้ เฮ้ย ปิดประตูแล้วเดินไม่ได้คืออะไร ไม่มีอะไรโผล่อีก ประตูเปิดได้ยังสวิตช์ก็เปิดไม่ได้อ๋อโทรศัพท์ Happy New Year เอ้ย ไป ไม่ต้องสนหรอก เกมเป็นไงบ้าง แปดถูกเปล่าวะ บอกฉันมาก่อนสิ My grandson is me ไอ้วะ John uh, is that you? You're fooling nobody. อันนี้ไม่ไปละ เฮ้ยเฮ้ย look at you go and all เออ go away screw you อะไรคือ screw ไม่เข้าใจ โอ้ย กลัวแล้วครับ กลัวแล้วพี่ โอ้โหเล่นเกมต่อ เฮ้ย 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 เข้ามาเล่นเกม เสียงเกมยังแปลก เฮ้ย มันโผล่มาอีกแล้ว ปัก เออ เออ นี่ เมื่อกี้พลาดไปอันหนึ่ง มันจะพักให้ไหม ไม่ Next level เพลงมัน ห่อเหี่ยวลงเรื่อยๆ แล้วเสียงเป็นอะไร เฮ้ย ทำไมมันใกล้ขึ้นไอ้จัมป์สแกร์อย่างนี้มีชัวร์ เกมแบบนี้ เอ้าหัวกดออก อ๋อ มันออกเอง เกมเป็นไร Story playing two อยู่ไหน มาดูดิ เอ้ย แต่มุมมองอย่างนี้ พี่ชายบ้าหรือเปล่า คืออะไร อ๋อ โอ้โห พี่ผมขา เฮ้ย ขาอะไรขาอย่างเงี้ยนะ งงจริง ให้ทำอะไรเนี่ย เอ้ย หมอ นึกว่าให้เรียง ก็อุตส่าห์เรียงโธ่ เออ อะไร เรียกโทรศัพท์อีก อ่ะ โปรดฟังก์ชัน Lion Heart คืออะไร ได้โปรด อะไรวะ Confront ไม่รู้อะ เออ มันเป็นใคร แต่กับฉันก่อน อย่าเล่นเกมให้จบ ไม่ ฉันทำไม่ได้ มันเป็น ของขวัญที่โคตรวิเศษสำหรับสมบัติ อะไรวะ ไปอะไรวะ ไปถูกไปผิดไม่รู้ คนตัดคลิปลบจบ ไปต่อ อุ้ย อ๋อดาว ในทางยังมืด มันดูเหมือนจะรอด ไม่ได้แต่มันรอดได้ แปลก ไม่ไง โผล่ซ้ำทีนึงด้วยขอบคุณมาก เล่นยังไงให้ไม่โกรธ นี่โผล่มาอีกทีพี่ชาย พี่ชายโผล่มาทำไม แล้วไงต่อ ไงต่อเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เออขออนุญาตเอออัดอยู่ นึกว่าลืมอัด อัดนี่สวย เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวไรวะ ตัวไรวะ เฮ้ย ไม่กล้ารอด เกือบตาย เนี่ยสุดท้ายละ ภาพ อ้าว อีกแล้ว อ่า แล้วไงต่อ ตึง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  อ่า ตึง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  ตึงตึง ตึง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  ตึงตึง ตึง ตึงตึงตึง อ้าวสวย ตึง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  อ่า ไงต่อ ก็ก็ชนะแล้วไอ้ เลเวล เอาละเอาละ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเอาไงอะ เยอะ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  เยอะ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  ย่าเฮ้ยแล้วมันจะหนียังไงแล้ว อ๋อโอ้โห กระจอก easy เย้ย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 นี่กระจอก ไม่ไง <laughs> จองจริง คลิกมีเอา หน้าเกมเปลี่ยน เอา ฮะ Hello มิง ฮะ มิง สวัสดี You love your เออรักแกนปากของมึงมากๆก็แค่ต้องชนะเกมใน อะไรวะอยากจะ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 เจอหมายมี recalling your memory ความทรงจำ เขาตายแล้วฮะ ไม่ได้แกนปาแกนปาตาย ตายได้ไง It uh, I was only witness hearing all those about burning scream in agony. Even in his death, he is something running about you. The last wish from him you Skibidi อ่านไม่ทันอืออืออือ อะไร ใครวะ เกอ อ๋อโอ้โห เฮ้ย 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 ยังไม่จบอีกเหรอ เอาซ่อน ให้กูซ่อนไหน เอ้าโอ้ โอ้ยซีด โอ้ย ตีด แล้วตัวพี่ยังมืดเลยพี่ อ้าวไปเลยไปเลย ไม่โหดโหดโหดกระจอกจริงเลยนะ แค่หายใจยังหายใจไม่เป็น หายใจเป็นยัง Creepy guy what the fuck I need to lock entrance door กุญแจ มา ล็อกล็อก ไม่ทำอะไร อ๋อ อะ อะไรคือมันเข้าไปในบ้าน เมื่อกี้ ตรงนี้กูล็อกประตูบ้าน เอางี้เลยเหรอ หน้าต่าง หน้าต่าง อ่ะขังตัวเอง กีมันก็เข้ามาในบ้าน อ่ะ มันก็แปลง อะไร What do I even do now? ฉันควรทำอะไรต่อ พี่ชายควร ไปนอน หนึ่งเค อ๋อชิคเมน อ๋อเฮ้ย น้ำท่วม ก็เช้า ก็ ครับน่าจะจบแล้วหรือเปล่า จบแล้วแหละ เออ ความฝันที่บิดเบี้ยว บิดเบือนบิดเบี้ยวนี่บิดเบี้ยวโลกนี้โคตรบิดเบี้ยว The end จบแล้ว เกมไฟ ครับ แมชหมดเลย Bury the the hurtful memories not your future อะไรเนี่ย อ๋อ คือข่าวต่อจากเมื่อคืนเหรอหรืออะไร คนตัดคลิปแปลช้ำเลยไหมครับ มีนี่จำสแกร์ท้ายคลิปไหมเนี่ย อ่านะ เออ The end End กี่รอบแล้วพี่ ขอบคุณที่เล่นครับผม มีอะไรต่อไหม ก็ไม่น่ามีแล้วก็นั่นแหละสำหรับผมผมว่าเกมมันค่อนข้างดีนะแต่ผีแปลกๆหน่อย ตัวอะไรวะ ก็แค่นั้นแหละคุณผู้ชมผมไปละ